ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับ เจ็ดสอง Auto นะคะ วันนี้เราจะมีรถเก๋งนะคะคันใหญ่นะคะที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเป็นรถหรูรถไฮโซนะคะ ซึ่งรูปทรงเขาก็ออกแบบมาสวยงามนะคะน่าขับน่าใช้เนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Push Start นะคะ Kia Auto ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะเริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวรถจะเป็นสีเทา สีเทาเงาๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆสีเงินนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้ด้านหน้าแบบว่ายาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อ ตัวนี้นะคะเป็นยางขอบสิบหกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูผิวพรรณด้านข้างกันนะคะรถคันนี้คือแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะคันนี้คือแบบใหม่สีสวยมากค่ะรับประกันเลยนะคะตัวนี้กระจกไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะแต่งคิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะมือจับโครเมียมนะคะริ้วด้านล่างนะคะตรงแนวเลยนะคะสวยงามมากกับด้านข้าง นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เปิดมานะคะสองตัวมีโลโก้ สองศูนย์ G ให้นะคะด้านหลังเปิดมาคือท้ายกว้างมากๆเลยนะคะตัวนี้คือ ด้านข้างอ่ะมันจะแบบว่ากว้างนะคะจะกว้างมากเลยมันจะแบนออกไปข้างๆนะคะคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในให้ดู นี่ค่ะอุปกรณ์อะไหล่ล้อนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในอันนี้ก็ จะเป็นโทนสีครีมด้านในนะคะสวยมากเลยค่ะตัดกับตัวรถนะดูแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ มานั่งด้านในกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงประตูกันนะคะตรงประตูนะคะก็จะเป็นโทนสีครีมแบบเข้มๆหน่อยอ่ะสวยนะตัดกับสีดำนะคะตรงนี้ก็จะแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มตัดด้วยสีเงินสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแคมรี่เนาะตรงขึ้นลงตรงนี้นะคะ เบาะนะคะเบาะก็จะเป็น เบาะหนังนะคะเบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่ค่ะเบาะ ปรับได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม ตัวรถก็สีครีมนะคะ ตัวนี้เราจะให้เป็นปุ่ม push start มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้แอร์ก็จะตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ มีพรมให้นะคะ มีพรมให้รอบคัน นี่พรม พรมตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะได้ชัดๆเนาะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะคะ พวงมาลัยหนังสีดำนะคะ ตะเข็บนะคะ ได้เย็บสีดำด้วยนะคะ สีเดียวกันเลย มันทำให้ดูแบบว่าสวยหรูมากเลยนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ตัดด้วยโครเมียมด้วยนะคะ เป็นพลาสติกสีดำด้วยนะคะ สวยงามมาก
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน ต้นๆเองค่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ รถก็ใช้งานนะคะ ขับสะดวกสบายนะ
ค่ะ เรามาดูด้านในกันนี่เลย นี่ค่ะ สีออกน้ำตาลเข้มเขียวๆอ่ะ สวยนะ ตัวนี้มันตัดกับตัวรถด้วย สวยงามมากเลยนะคะ เบาะหนังเนาะ ดูตรงคอนโซลนะคะ คอนโซลก็จะเป็นหนังตะเข็บ เย็บด้ายสีดำสวยมาก ตัดลายไม้ ดูดิ ตรงนี้ก็กว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าเขาคือยังใหม่นะคะ ไม่มีรอย ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะคะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลกลางกันหน่อย คอนโซลกลางนะคะ แอร์ก็เย็นๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ CD ดี วี ดี ได้นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลให้แล้วนะคะ มีไล่ฝ้า ตรงนี้มีที่จุดบุหรี่ ตรงนี้นะคะมีม่านนะปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดให้ดูด้านหลังเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ ที่วางแก้ว อันนี้อะไร ตรงนี้ที่เสียบสาย ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ช่องนี้นะคะ เราไม่ใช้แล้วก็ปิดไปนะคะ ตรงนี้ ใหญ่มากค่ะ วางของได้เยอะเลยตรงกลางนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งด้านในนะคะ ข้างหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะหนัง สีครีมนะคะ มีที่พิงแขน มีที่รองแก้วนะคะ ตัดลายไม้นะ ด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ อ๋อ ตรงนี้ลืม ตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่อง ช่องอ่าไปหยิบของที่ท้ายกระโปรงได้นะคะ ตรงนี้ มีแอร์หลังให้ด้วย เย็นสบายนะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ แอร์หลัง นะคะ ด้านหลังก็จะมีพรมให้เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ กว้างมาก นั่งสบายมากเลยนะคะ ไฟ ไฟสองข้างเลย ส่องสว่างทั่วคันแน่นอนค่ะคันนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะมีม่านให้นะคะ ไว้บังแดดนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนคันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเครื่องต่อ ค่ะ เปิดมาเลยตัวนี้นะคะจะเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ มาดูเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวเบรก เอ บี เอส พร้อมปุ่ม Push Start นะคะ เครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ค่ะนี้เรามาดูตรงเบ้าโช้คกันหน่อยเดิมๆเลยนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะน็อตอะยังไม่ได้ไขเลย เดิมๆเลยนะคะ พวกนี้ฝากระโปรงไม่มีการถอดเลยนะคะค่ะสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Push Start ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสีเทานะคะ เป็นแบบสีนิยมมาขายดีตลอดเลยสีเทา คุณลูกค้าต้องรีบมาจับมาจองกันเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ โดยศูนย์บริการให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีให้นะคะ แล้วก็เราก็จะทำความสะอาดขัดสีเคลือบเงาอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ รถพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าโทรสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทุกอย่างเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกๆเลยนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนก็แบบแค่ไม่กี่ปีนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ดูรีวิวคันอื่นๆนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube เจ็ดสอง Auto นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ